เขตนี้นะครับ วันนี้เราก็มาทำข้าวเหนียวหมูยอทอดนะครับ เพื่อมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็ นะครับอาสาสมัครต่างๆนะครับ ก็
แม่ไม่ค่อยนอนเอหรอก
นะฮะเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆเสียงพูดอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่าใส่แมสนะฮะ
แต่ว่าเตาความร้อนอุณหภูมิก็ไม่ได้มันก็ทำให้แก่
อ่า นะครับ หมูยอนะฮะแล้วข้าวเหนียวตอนนี้ข้าวเหนียวกำลังนึ่งอยู่นะครับ อ๋อ
ร้านนี้กินข้าว
นะครับ ข้าวเหนียวนึ่งบางทีบางส่วนก็เสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวหมูยอเราก็เตรียมทอดนะครับแล้วก็นึ่งด้วยนะฮะ นึ่งหลายหม้อเลยนะครับมีหลายส่วน นะครับ กำลังทำกันอยู่ นะฮะ ก็เป็นบุญกุศลร่วมกันนะครับขอแบ่งปันน้ำใจให้กับทุกท่าน นะครับใครเข้ามาอย่างเนี้ยนะฮะแล้วก็ส่งแรงใจให้กับทุกท่านด้วยนะครับนะฮะเสียงพูดอ่านไม่ชัดเพราะใส่แมสนะครับนะฮะ
ปิ้งอยู่นู่นเหรอ
นะครับ นะฮะ ก็วันนี้พอดีผมมีภารกิจอยู่หลายๆอย่างที่ค้างๆ ก็นะฮะเลยรีบทำกันแต่เช้าเลยเดี๋ยวไปส่งตอน สิบเอ็ดโมงกว่า นะครับ ข้าวเหนียวแล้วก็หมูยอนะครับทำได้ไม่ยากนะครับเพราะช่วงนี้ต้องทำอะไรที่อย่างรวดเร็ว
อาจารย์ทานข้าวค่ะไม่ใช่เหรอ
ครับนะว่องไวนะฮะตอนนี้ ดูการทำข้าวเหนียวนิดนึง นะครับ กำลังบรรจุเดี๋ยวหมูยอนี้จะไว้ทอดแล้วก็นึ่งนะฮะ เดี๋ยวต้องเตรียมหั่นกันอีกนะฮะ เราทำประมาณร้อยสองร้อยชุดนะครับ นะฮะ สวัสดีค่ะน้องมิ้วค่ะสวัสดีครับนะฮะ สร้างบุญสร้างกุศลนะครับก็แบ่งปันบุญให้กับทุกท่านนะครับนะฮะร่วม นะครับแบ่งปันบุญให้แก่กันและกันนะครับ อยู่ที่บ้านก็ขอส่งกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับหลายคนบอกเหนื่อยจังเลยช่วงนี้เครียดด้วยนะครับวิตกกังวลคิดโน่นคิดนี่อย่าเครียดครับนะฮะเราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปได้อย่างแน่นอน
ไม่แยกได้
อ่า
อาจารย์หลานชายมาเอาหมูยอนะคะ
อ่า นะครับ สาธุอนุโมทนาบุญด้วยค่ะอาจารย์ครับคุณสาธิตา
เปิดไฟถ่ายรูปอาจารย์ถ่ายรูป
สวัสดีครับนะฮะทุกท่านครับนะฮะ ก็ขอส่งท้ายนี้ด้วยกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับขอให้แคล้วคลาดจากสิ่งแย่ๆนี้ไปในวันร่ำรวยร่ำรวยเงินมีทองใช้อย่างไม่ เดือดร้อนนะครับแล้วก็ ขอให้ท่านจิตทุกท่านนั้นได้บุญกุศลที่ทำร่วมกันมาให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาสู่ชีวิตมีเงินมีทองมีความสุขพ้นภัยจากนั่นโรคร้าย นะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ